คุณเคยรู้สึกไหมว่าการแต่งงานที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบอาจซ่อนความลับที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล สมบัติที่ให้ลูกชาย ภาระที่ตกอยู่กับลูกสะใภ้และแม่สามีที่ย้ายมาอยู่ด้วย ฉันคิดว่ามันแค่เรื่องปกติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้ฉันต้องตัดสินใจหนีไปบ้านแม่ คุณอยากรู้ไหมว่าความลับนั้นคืออะไร ความอึดอัดความกดดันและความช็อกจะทำให้คุณแทบหยุดหายใจ กดเล่นเลยแล้วติดตามฉันไปจนถึงตอนจบ สมบัติให้ลูกชายภาระให้ลูกสะใภ้แม่สามีย้ายมาอยู่ด้วยฉันจึงตัดสินใจกลับไปบ้านแม่ เสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างไม้เก่า กลิ่นอาหารเช้าที่ไม่ติดกระทะยังลอยคลุ้งในครัว ฉันยืนเงียบมองรอยแตกบนผนังที่แม่สามีเพิ่งตำหนิเมื่อเช้า บ้านนี้ไม่สะอาดเลยนะ เสียงเธอแผ่วแต่เฉือนลึก ฉันหันไปมองสามี เขาไม่พูดสักคำ แค่ก้มหน้ากินข้าวต่อ มือฉันสั่นเล็กน้อย น้ำเสียงแม่สามีดังขึ้นอีก ผู้หญิงสมัยนี้ทำอะไรไม่เป็นเลย จานตกกระทบพื้นดังแกร่ง สะเก็ดข้าวกระเด็นใส่เท้า ฉันกลืนคำพูดไว้ในลำคอ กลิ่นน้ำมันเก่ากับเสียงนาฬิกาดังติ๊กติ๊กทำห้องทั้งห้องอึดอัด ยามค่ำแสงไฟสลัวสะท้อนบนผ้าม่าน แม่สามียังคงนั่งอยู่ตรงโซฟา มองฉันเหมือนคนแปลกหน้าในบ้านตัวเอง เธอพูดเบาๆ อย่าคิดว่าได้แต่งเข้ามาแล้วจะได้ทุกอย่าง หัวใจฉันเต้นแรง ในหัวเต็มไปด้วยเสียงคำพูดนั้นก้องซ้ำ ฉันหันไปมองรูปแต่งงานบนผนัง รอยยิ้มในรูปช่างไกลเหลือเกินจากวันนี้ ฝนเริ่มตก เสียงหยดน้ำกระทบหลังคา ฉันได้ยินเสียงแม่สามีปิดประตูห้องดังปัง กลิ่นน้ำฝนผสมกลิ่นเหล็กสนิมในอากาศ เย็นชืดจนขนลุก ฉันเปิดลิ้นชัก เห็นสร้อยทองเส้นหนึ่งที่แม่สามีเคยพูดว่า ของนี้จะให้ลูกชายเท่านั้น มือฉันสั่นอีกครั้ง หัวใจเต้นรัว เสียงฝนข้างนอกหนักขึ้นเรื่อยๆ ฉันเดินไปยังประตูบ้าน มือจับลูกบิดเย็นเฉียบ ภาพแม่ฉันผุดขึ้นมาในหัว บ้านไม้เล็กๆที่อบอุ่นเสมอ ฉันสูดหายใจลึก แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังจากด้านหลัง ฉันชะงักทันที เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ช้าๆหนักๆ เหมือนใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังฉัน ฉันหันกลับไปช้าๆ หัวใจเต้นจนแทบทะลุอก ไฟในห้องกระพริบหนึ่งครั้ง แสงส้มสลัวสะท้อนใบหน้าแม่สามีที่ยืนอยู่ตรงนั้น เธอยิ้มแต่ไม่ใช่ยิ้มที่อบอุ่น เป็นรอยยิ้มบางเฉียบ เย็นเยียบ ดวงตาเธอมองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้า จะไปไหนเหรอ เสียงเธอเบาแต่กดแน่น ฉันพูดไม่ออก แค่ก้มหน้ามองพื้นไม้ที่เย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า มือยังจับลูกบิดไว้แน่น คิดจะหนีเหรอ เธอพูดอีกครั้ง เสียงนั้นดังขึ้นเหมือนจะกลืนอากาศทั้งห้อง ฉันพยายามยิ้ม หนูแค่จะออกไปเดินข้างนอกนิดหน่อยค่ะ แต่เธอเดินเข้ามาใกล้ ใกล้จนได้กลิ่นน้ำมันหอมจากผมของเธอ กลิ่นที่คละคลุ้งไปด้วยความกดดัน เดินข้างนอกตอนฝนตก เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นแหลม เหมือนเล็บข่วนกระจก หรืออยากหนีกลับไปบ้านแม่ คำพูดนั้นทิ่มแทงหัวใจ ฉันเงียบ เสียงฝนดังราวกับกลอง หัวใจฉันเต้นตามจังหวะนั้น เธอวางมือบนไหล่ฉัน นิ้วเย็นเยียบ อย่าลืมสิสมบัติทุกอย่างในบ้านนี้เป็นของลูกชายฉัน ฉันขยับตัวถอย แต่เธอกลับจับแน่นขึ้น แรงกว่าที่คิด ส่วนเธอ เธอกระซิบใกล้หู ก็แค่คนที่อยู่เพราะใจดีของเรา ฉันเผลอกัดริมฝีปาก เลือดซึมออกมานิดๆ กลิ่นเหล็กจางๆเข้าปาก น้ำตาร้อนๆเอ่อขึ้นทันที แต่ฉันยังไม่กล้าร้อง เธอปล่อยมือ เดินกลับเข้าห้อง เสียงรองเท้าสัมผัสพื้นไม้เป็นจังหวะช้าๆ ปัง ประตูห้องเธอปิดลงอีกครั้ง ฉันยืนอยู่ตรงนั้น มองฝนที่กระหน่ำลงกลางความมืด เสียงฟ้าร้องกึกก้องราวกับตวนใจ ฉันก้มมองมือที่ยังสั่น หยิบกระเป๋าใบเล็กจากโต๊ะ มีแค่เสื้อผ้า2 ชุดกับเงินไม่กี่ใบ ฉันเปิดประตูออก ลมเย็นกระแทกหน้า ฝนสาดเข้าไหล่ แต่หัวใจกลับรู้สึกเบากว่าที่เคย ฉันก้าวออกไป เท้าเปียกชุ่มในโคลน บ้านด้านหลังยังมีแสงไฟลอดจากหน้าต่าง เงาร่างแม่สามีสะท้อนอยู่บนผ้าม่าน เหมือนเธอยังยืนมองอยู่ ฉันเร่งฝีเท้า เสียงฝนดังกลบทุกอย่าง แต่ทันใดนั้น เสียงเรียกจากข้างหลังดังขึ้น กลับมานี่เดี๋ยวนี้ ฉันชะงัก เสียงนั้นไม่ใช่ของแม่สามี เป็นเสียงสามีฉันเอง เขายืนอยู่ตรงระเบียง เสื้อเปียกแนบลำตัว ในมือเขามีบางสิ่ง เงาแวววาวสะท้อนกับแสงฟ้า ฉันเพ่งมอง หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด เขาก้าวลงจากระเบียง เดินตรงมาหาฉัน ในมือของเขา คือกุญแจรถที่แม่สามีเคยเก็บไว้ แต่สายตานั้น ไม่เหมือนสามีที่ฉันรู้จักอีกต่อไป เขาเดินเข้ามาใกล้ ฝนสาดเต็มตัว แต่ดวงตาเขาเย็นชา เหมือนคนแปลกหน้า ทำไมถึงจะหนีไป เขาพูดช้าๆ น้ำเสียงหนักแน่นและเย็นเยือก ฉันก้าวถอยหลัง โคลนติดรองเท้า เท้าแทบจะลื่น แต่เขายังไม่หยุด มือยื่นมาข้างหน้า จับข้อมือฉันแน่น แรงนั้นราวกับจะทำให้ฉันไม่สามารถขยับไปไหน หัวใจฉันเต้นแรง ลมหายใจสั้นและร้อน กลิ่นฝนปนกลิ่นน้ำมันเก่าจากบ้านเดิมทำให้ฉันเวียนหัว แต่สายตาฉันเหลือบไปเห็นสิ่งที่อยู่ในมือเขาอีกข้าง คือซองเอกสารบางอย่าง และแผ่นกระดาษที่มีตัวอักษรเขียนด้วยหมึกแดง นี่คืออะไร ฉันถามเสียงสั่น เขายิ้มบาง สมบัติทั้งหมดที่แม่ฉันพูดถึง เขากดซองเอกสารลงในมือฉัน มันไม่ใช่ของฉันทั้งหมดอีกต่อไปแล้ว มือฉันสั่น เปิดซองออก เห็นเอกสารและโฉนดบ้าน แต่ตัวหนังสือบางส่วนถูกขีดฆ่า มีคำสั้นๆเขียนด้วยหมึกแดงว่า ไม่ใช่ของเธอ ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุน เสียงฝนดังรอบตัว หัวใจร้าวจนแทบหยุด แต่เขายังคงยืนตรงหน้า ใบหน้าไม่แสดงอารมณ์ สายตานิ่งราวกับน้ำแข็ง ทำไม ฉันพยายามพูด แต่เสียงสะอื้นขาดกลาง เขาก้าวใกล้ และกระซิบเบาๆ นี่คือบทเรียนสำหรับคนที่คิดว่าเข้ามาแต่งงานแล้วจะได้ทุกอย่างฟรีๆ ฉันสะดุ้ง แรงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาทำให้เท้าแทบติดพื้น น้ำฝนสาดเข้าตาทำให้มองไม่ชัด แต่สิ่งที่ฉันเห็นต่อไปทำให้เลือดในตัวเย็นชา แม่สามียืนอยู่ด้านหลังสามี ยิ้มเย็นเยือก เหมือนรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรก คิดว่าหนีไปได้เหรอ เสียงเธอดังก้อง ทุกอย่างอยู่ในสายตาเรา ฉันถอยหลัง ล้มลงกับโคลน มือคว้าเอกสารแน่น ฝนผสมกับน้ำตาไหลลงใบหน้า ใจฉันร้อนเผาแต่สายตาทั้งสองคนยังไม่ละจากฉัน กลับบ้านแม่เธอ แม่สามีถามเบาๆ คำถามนั้นเหมือนมีดกรีดลงบนหัวใจ ฉันเงียบ พยายามรวบรวมความกล้า ฝนตกหนักขึ้น สายลมพัดแรงจนเสื้อผ้าเปียกจนติดตัว ฉันรู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนอากาศรอบตัวเป็นของแข็ง แต่ในใจก็เกิดความคิดหนึ่ง ฉันต้องรอด ต้องกลับไปบ้านแม่ ต้องหาที่ปลอดภัย แต่พวกเขายังไม่ปล่อย ยืนอยู่ตรงนั้น ทั้งสองคน สายตาเฉียบคม รอคอยการเคลื่อนไหวของฉัน ฉันกลั้นหายใจ พยายามประเมินสถานการณ์ ฝนสาดเข้าตาอีกครั้ง น้ำเย็นเจาะเข้ากาย แต่ใจฉันร้อนระอุ ฉันต้องหาทางหนี ต้องใช้ทุกแรงที่มี และทันใดนั้น เสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น จากซอกมุมบ้าน เหมือนสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ ฉันกลั้นใจ พร้อมที่จะตัดสินใจ ก้าวแรกที่จะเปลี่ยนชีวิต แต่สายตาทั้งสองคน ยังไม่ละจากฉัน ทุกวินาทีเหมือนช้าเป็นนาที ความเงียบก่อนพายุ รอให้ฉันเลือกทางออก ฉันก้มตัวต่ำ สายฝนสาดเข้าตาเต็มๆ ทำให้มองไม่ชัด แต่เสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนใครบางคนกำลังเรียกฉัน จากมุมมืดของบ้าน หัวใจฉันเต้นรัว ลมหายใจสั้นและแรง สามีและแม่สามียืนเงียบ สายตาเหมือนจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ฉันเห็นเงาของบางสิ่งเคลื่อนไหวในความมืด ช้าๆ ใกล้เข้ามา มือสั่นเกรงจับโซ่กระเป๋าแน่น ขยับเท้าไปด้านข้าง ฝีเท้าของฉันกระแทกพื้นโคลนดัง ตึกตึก เสียงฝนปะทะหลังคาเป็นจังหวะรุนแรงทำให้ร่างกายเย็นยะเยือก แต่หัวใจร้อนแรงกว่าฝนหลายเท่า ฉันคิดเร็ว ถ้าจะรอดต้องทำอะไรสักอย่าง ทันใดนั้น เงามืดด้านข้างกระโจนออกมา ฉันสะดุ้ง เสียงร้องตะโกนลั่นกลางฝน มือที่คว้ากระเป๋าหลุด กระดาษลอยว่อน น้ำฝนทำให้เลอะไปหมด แต่สิ่งที่ฉันเห็นทำให้ลมหายใจขาด เงานั้นไม่ใช่ใครอื่น เป็นเพื่อนสมัยเด็กของฉัน เขาวิ่งมาจากป่าเล็กหลังบ้าน ใบหน้าหมดจดเปียกฝน แต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น รีบหนีไปกับฉัน เขาตะโกน สามีและแม่สามียังไม่ขยับ เหมือนตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันไม่รอช้า คว้ากระเป๋าที่ตกอยู่ วิ่งตามเขาออกไป โคลนและฝนกระเซ็นเต็มตัว แต่ฉันรู้สึกอิสระ ครั้งแรกหลังหลายสัปดาห์ ฝีเท้าเราไล่ตามเสียงน้ำฝน ลมหายใจรัวแรง หัวใจเต้นราวกับจะหลุดออกจากอก ทุกอย่างรอบตัวมืดสนิท มีเพียงเสียงฝีเท้าและเสียงลมพัด ฉันหันกลับไป เห็นบ้านเก่าของสามี ไฟสลัวและเงาเธอทั้งสองคนที่ยังยืนตรงหน้าประตู ความกลัวกัดกินใจ แต่ฉันต้องไปต่อ เพื่อนฉันลากมือฉัน ผ่านป่าหญ้าเปียก โคลนติดรองเท้าและเสื้อผ้า แต่ฉันไม่สน เพราะทุกก้าวคือหนทางสู่บ้านแม่ ฝนเริ่มเบาลง แต่ฟ้าสว่างไม่เต็มที่ เราวิ่งผ่านคลองเล็ก น้ำเย็นเจาะเท้า แต่หัวใจฉันร้อนจนลืมความเจ็บ ทุกอย่างรอบตัวเงียบ มีเพียงเสียงน้ำไหลและลมพัด ฉันหายใจแรง มองไปข้างหน้า บ้านแม่เริ่มปรากฏ แสงไฟอุ่นจากหน้าต่าง เหมือนสัญญาณแห่งความปลอดภัย ฉันก้าวเร็วขึ้น แรงจากความหวาดกลัวและความมุ่งมั่นดันฉันไปข้างหน้า แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าจากด้านหลังดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ฝีเท้าของแม่สามี แต่เป็นเสียงแปลกหนักและช้า เหมือนใครบางคนกำลังตามมาจริงๆ ฉันหันไปมอง มืดจนแทบไม่เห็นอะไร แต่ความรู้สึกบอกฉันว่า สิ่งที่กำลังเข้ามานั้น ไม่ใช่เพื่อน และไม่ใช่ใครที่ฉันอยากเจอ หัวใจฉันเต้นรุนแรง ลมพัดแรงขึ้น กลิ่นฝนและดินผสมกันจนเหมือนพายุ ฉันรู้ว่าฉันต้องตัดสินใจเร็วที่สุด ก้าวขาอีกครั้ง ฝ่าโคลน ฝ่าเสียงลมหอบหวิว วิ่งเข้าสู่แสงไฟอุ่นของบ้านแม่ ความหวังเพียงเส้นเดียว ที่จะรอดพ้นจากเงามืดในคืนนี้ แต่สิ่งที่อยู่ข้างหลัง ยังคงตามมา ทุกวินาทีเหมือนถูกกด ทุกแรงก้าวเหมือนถูกจับ และฉันรู้ คืนนี้ฉันยังไม่ปลอดภัย ความช็อกและความหวาดกลัว เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ฉันวิ่งถึงประตูบ้านแม่ มือเปียกชุ่มจากฝนและโคลน กดกริ่งเสียงดังสะท้อนไปทั่ว แสงไฟอุ่นในบ้านสาดเข้ามา เหมือนกอดฉันไว้ในความปลอดภัย แม่เปิดประตู ตาเธอกว้างด้วยความตกใจ แต่เห็นฉันเปียกฝนและเหนื่อยล้า เธอรีบเข้ามากอด กลับมาทันทีเลยลูก เสียงแม่อุ่นและมั่นคงทำให้หัวใจฉันค่อยๆคลายความตึงเครียด ฉันล้มตัวลงกับพื้นไม้บ้านแม่ ฝนยังคงตกเบาๆข้างนอก แต่ข้างในอบอุ่นและสงบ เพื่อนฉันยังยืนอยู่ข้างนอก เงยหน้ามองบ้านอย่างโล่งใจ เหมือนภาระหนักที่ค้างอยู่บนบ่าถูกปลดออกไป สามีและแม่สามียังไม่ตามมา แต่ฉันไม่สนใจอีกแล้ว สิ่งสำคัญคือฉันกลับมาที่บ้านแม่ ที่ที่หัวใจฉันรู้สึกปลอดภัย แม้สมบัติหรือสายสัมพันธ์อื่นจะสับสน แต่ฉันมีความอบอุ่นความรักและความปลอดภัยในบ้านนี้ ฉันสูดหายใจลึก น้ำฝนและน้ำตาไหลปนกัน แต่ในอกกลับเต็มไปด้วยความสงบ คืนนี้ฉันนอนลงข้างแม่ ปล่อยให้เสียงฝนและแสงไฟอุ่นอบกอด ทุกความเจ็บปวดทุกความกดดัน ตอนนี้ค่อยๆคลายลง และฉันรู้ แม้โลกข้างนอกอาจเต็มไปด้วยความชิงชังและความกดดัน แต่บ้านแม่ คือที่ที่ฉันจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ สงบปลอดภัยและมีความรักอยู่รอบตัว คืนนี้ฉันนอนหลับด้วยหัวใจที่เบา และรอยยิ้มที่ค่อยๆผุดขึ้นบนใบหน้า